ธรรมชาติมาก
อืม ผลไม้ที่วัดนะคะ
ผลไม้ที่วัด
อืมใช่
สำนักสงฆ์
หลวงพี่บอกว่า เก็บได้เลยนะโยม แล้วก็เกรงใจ อยากจะขอถุงสักสองใบ
นั่น
เอาอะไรมะม่วง
อ้าว
เอาถุงปุ๋ย
กระสอบกว่านี้
มี
เนี่ยนี่อันนี้เฮ้ยลูกใหญ่เลยอ่ะ
ดกด้วยเด็ดมากินนี่ลูกม่วงม่วง
อันนี้ต้นหม่อน
มัดเบอร์รี่หรือม่อน
หม่อนกับมัลเบอร์รี่เหมือนกันไหมอ่ะลอง
ลูกใหญ่มาก
มีใครกินไหม
เฮ้ยมันใหญ่นะ
ใหญ่มากเลย
ลูกมันใหญ่มันสมบูรณ์อะแต่ปลูกบ้านเราไม่ค่อยใหญ่
เปรี้ยว
กินนั่นเหรอ
กินไปเม็ดนึง
ขอกินบ้างดิ
แต่เปรี้ยวเปรี้ยว นี่ลอยไม่คนกิน
คนบ้าอะไรกินดูดู
ก็มันหักอ่ะ
ใครจะมาขึ้นกินบน
โอ้ยอย่างเจ๊ เนี่ยกินเม็ดเดียว
ไอ้เปรี้ยว
เออ
มันเปรี้ยวมันไม่หวาน
เปรี้ยว น่ากินหวาน
หวานอันนี้หวานจะเลยต้องแบบมันเน่าอ่ะ
ฮะ
แต่แก่ไม่ใช่เน่า
แล้วเราก็ต้องกินแล้ว
เอาเหรอ ต้องแบบแก่ๆถึงจะหวาน
เฮ้ย
หวานนะข้างบน
ตูดอร่อยตูดอย่างเงี้ยหวาน
แล้วข้างบนเปรี้ยว
ใช่แล้วก็แทะกินให้ตูดดิ
ยังดกเลยอ่ะ
ไม่เอาเหม็นนะ ดู
ตูดเป็นขี้
อุ๊ยต้นยังใหญ่เลยอันนี้ก็มี เราไม่อยากกินเยอะเลยเดี๋ยวอ้วน
ถุงมา ไอ้ต้นทุเรียน
ไอ้แดงๆมันกินได้ยัง
เปรี้ยว
เปรี้ยวจิ๊บเป๋งเลยแล้ว
มันต้องเป็นสีม่วง อืม อันนี้ทุเรียนไง
อะไรอะ มีลูกวะ
ไม่มีลูกมันโสด
ไง
แต่
อะไร
ไม่รู้อะมันเด้งเหรอ
เห็นตรงบันไดอ่ะ ไม้เห็นปะตรงบันไดลูกนึงอ่ะ
เห็นแล้ว
ให้แล้ว
รักต่อกินแน่
ไอ้ต้นอะไรวะเนี่ย กินได้ไหม
เฮ้ยมีมังคุดด้วยอ่ะ
ไหน เฮ้ยเออพี่เห็นเปลือกอยู่แต่พี่ไม่คิดว่ามันจะเป็น
นี่ปะเยอะเลยอ่ะ
นั่นอะมีลูกอยู่
ไหนอ่ะ
อันนั้นลูกอะไรอะ ใช่มังคุดเหรอ
เออ ไม่ใช่
ลูกอะไร
ไม่ใช่มังคุดอยู่ไหน
มันไม่โดนอะไรแล้วมันมีลูกอะไร
นี่มังคุดอยู่นี่ เฮ้ยมันใช่มังคุดเหรอ อันนี้เปลือกมันใช่เหรอ
เปลือกมันอะเต็มเลย
เออ เขามาวางไว้เปล่า
พระอาจารย์เขาบอกว่าเขาซื้อมากิน
อันนี้เป็นมะนาวปะ
เงาะ
กินปะ
เออเงาะแต่มันลูกเล็กอ่ะ
แต่มัน
กินปะ
โอ้ยนู่นลูกใหญ่อยากกิน
แดงอะ
ไหน
นี่ไง
ต้นอะไรนะฝั่งนู้นนะ
อยากกินอ่ะ
อยากกินอีกแล้ว
โอ้โหมดแดงเต็มเลย
ไหนอะ
เนี่ย
โอ้โหเออแล้วจะปีนให้กับ
เจ๊
เจ้าของต้น
มดแดงเต็มเลย
อยากกินอ่ะ
หายไปดิ
เขาต้องมีไม้ติด
<laughs>
ละมุดบ้านเรามี เฮ้ยแต่เนี่ยโอ้โหดูลูกดิ โอ้ยร่วงเลยเฮ้ยนี่ไม้นี้น่าจะหวานปะ
ถ้ามีไก่ป่านนี้หมดไปแล้วเนี่ยว่า
มีอะไรนะ
ไก่
เอ็งกินไก่วัดเหรอ
ไม่มันจิกกินเลย
อ๋อ
ระวัง
มีปะมีอะไรอีกไหมมอย
อือ
มีเลยมันนำไม่ถึง
อะไร
หวานหวาน
หวานปะ
หวานหนูว่าหวานไม่อร่อยอ่ะ
เอ้า
มันหวานจืดเลย
เวลาเปรี้ยวก็บอกว่าไม่ชอบกินเปรี้ยวเวลาหวานก็หวานไม่อร่อย เฮ้ยลูกอะไรนะ
อืม
ลุงพวงนะ เปรี้ยวแป๊ดเลยดิ กินแดงเขาแล้วเอา เป็นไง
ขี้แตก หนูลื่นตายเลยเนี่ยเราเดินอ่ะ
เออทางสวยนะจะกินเงาะไหม
ใช่ หาวิธีอยู่
กินดิ
โอ้ยถ่ายไกลนะ
กินดิ
เห็นที่ฟันไปหมดแล้ว อืมนู่นนู่น
ฟันหนูชมพูได้เลย
นู่นนู่น นู่น
เจอลิงเจอลิง
ไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่เลยอะ
หยิบเลยจังเลย
ไอ้นี่เราของมาบริจาคหรือเอาของเขา
เหมือนว่าเราจะเอาของเขานะหนูว่า
บ้าแล้วเอาของมาบริจาควัด แข็งปังเลย ลูกต้อย
ในร่มเปล่า
โอ้มันแกะไม่ออกอะมันยังไม่แก่ว่ะ
กัดอุ้ยแข็งว่ะ
มันแข็งมันกินไม่ได้อะ
อ่ะ
อืมลูกกระต่าย
ให้ไงหวานอะ
มันเป็นแบบเปลือกแข็งเปล่า
เอาไหมพี่ให้กินลูกน้อย
เปลือกยังหนาเลยอ่ะ
อืม อันนี้ไม่ใช่เงาะโรงเรียนนะครับอันนี้เงาะวัด หวานนะ
มากินคนละครึ่งกับพี่
ไม่เอาพี่อมไปทั้งอันแล้ว
ที่เป็นอมไม่โดดไง
อืม
ไปนะ เอาปะ
ไม่เอาแต่เดี๋ยวว่าจะไปขออะโวคาโดค่ะ ขนาดเกรงใจเนี่ย
อืม